สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานกาแฟร้านอยู่ที่นครปฐมนะคะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนายร้อยตำรวจ สามพรานค่ะ อันนี้เป็นทางเดินเข้านะคะ เดี๋ยวนำจะเริ่มถ่ายถ่ายตัวน้ำเองเนี่ยตั้งแต่ตรงประตูสีขาวๆซุ้มนี้เลยนะคะ เพื่อให้เห็นว่าเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยทางเดินของการเข้าร้านเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้น้ำก็นี่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ประตูตรงนั้นนะคะ แล้วเข้ามาก็เบทางซ้ายหน่อยนึงเพื่อเดินมาตามทางจะเป็นตามจะเป็นทางของการเข้าร้านเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่ดูสงบมากเลยค่ะน้ำชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ จะมีต้นไม้ทั้งขวาและซ้ายขวาของน้ำจะเป็นตัวคลองหน่อยๆนะคะ ซ้ายก็จะเป็นเป็นพื้นดินค่ะ แต่เดี๋ยวเวลาเข้าไปในร้านแล้วตรงนี้จะเป็นคลองเล็กๆ จะมีที่นั่งอยู่หน้าร้าน คือที่นั่งเนี่ยจะให้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือกนั่งทานกาแฟตรงไหน อันนี้ที่นำชี้จะเป็นคลองข้างๆนะคะ แต่ว่าคลองนี่จะเต็มไปด้วยตัวจอกแหนตัวผักตบนะคะ อันนี้คือทางเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อนข้างจะจะยาวนิดนึงนะคะ ในทางเข้าแต่ก็เป็นทางเดินที่ อิงจากธรรมชาติค่ะ เป็นจะเป็นสะพานไม้ตามทางเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ถือว่าเป็นต้นมีต้นไม้อะไรที่เยอะแยะมากกว่าทางกรุงเทพมากมายเลยค่ะ ตามร้านกาแฟที่เราจะเคยไปกินกัน นะคะ นี่ก็คือตามป้ายนะคะ ป้ายต่างๆของร้านอันนี้เป็นตัวทางเข้าร้านค่ะ เขาก็จะมีขวาซ้าย แต่น้ำก็จะมาทางซ้ายก่อนจะเป็นทางเข้าตัวร้านของเขานะคะน้ำจะไปสั่งกาแฟทาน อันนี้เป็นช่วงเวลาเช้าๆนะคะ ร้านเนี่ยจากจากที่สอบถามน้องคือร้านเนี่ยจะเปิดประมาณ สิบโมงเช้า ก็สงบค่ะ แล้วก็ทางส่วนส่วนซ้ายของน้ำจะเป็นบ้านพักนะคะ เขาจะมีบ้านให้ให้คนเนี่ยมามามาพักได้ ส่วนทางขวานี่ก็จะเนี่ยค่ะ ตัวร้านกาแฟจะอยู่ทางนี้ นี่ค่ะ ตัวตัว center ตัว coffee เขานะคะ ตัว shop ของเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราเข้าไปสั่งกาแฟกันแล้วนะคะ อันนี้นำออกมาเดินเล่นเพื่อที่เพื่อที่จะมาดูว่าในบริเวณร้านเนี่ยเราจะนั่งตรงไหนได้บ้าง ก็เห็นความสงบร่มรื่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ น้องพนักงานก็คือกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในช่วงเวลาเช้าๆนะคะ อันนี้นำแพลนหมุนกลับมานะคะ เพื่อให้เห็นว่านี่คือรอบตัวแล้วนี่คือตรงมุมร้านเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็อันนี้คือเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมี สิ่งที่สวยงามอีกหนึ่งสิ่งนะคะ เดี๋ยวนำจะค่อยๆแพลนไปให้ดูค่ะ อันนี้เป็นทางเดินค่ะนำก็เดินเดินสำรวจเส้นทางไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่รอน้องทำกาแฟอยู่ เป็นทางขึ้นเล็กๆ มี เก้าอี้นั่งด้วย แล้วก็มีปลาคาร์ฟด้วยค่ะ มีบ่อปลาคาร์ฟสวยงามมากๆเลย สดชื่นมากเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นเป็นมุมที่ติดน้ำเหมือนกันนะคะ เป็นมุมนั่ง เดี๋ยวน้ำก็จะเลือกนั่งแถวนี้แหละค่ะ สดสวยสวยแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนบ้านพักนะคะ แต่ตรงทางซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนของให้คนให้แขกที่มาทานกาแฟทานอาหารเนี่ยค่ะ สามารถถือของมานั่งทานตรงนี้ได้นะคะ น้ำก็เลือกนั่งเก้าอี้แถวนี้เพราะว่าเขาจะติดน้ำ